พบกันในทุกๆสัปดาห์กับข่าวข้ามคืน ทางนิวออนไลน์ดูทุกวันศุกร์เวลา 23:55 น.ค่ะ ทีมรายการข่าวของเราก็มีข่าวในทุกๆแวดวงมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ เริ่มงานแรกกันที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วม และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมา โดยได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการบริหารจัดการน้ำท่วมในลุ่มน้ำเพื่อป้องกันและลดผลกระทบให้กับประชาชน พร้อมสั่งช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตาม กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝน ปี 2564 เพื่อเตรียมการล่วงหน้า และสามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที และติดตั้งเครื่องสูบน้ำระยะไกล 10 กิโลเมตร ลดพื้นที่น้ำท่วม เติมแหล่งน้ำน้อย ใช้ประโยชน์ช่วงแล้ง ตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ
และรัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนทุกคน และก็สนับสนุนในการเยียวยาทุกคน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้อยู่ได้อย่างเป็นสุข
ต่อกันที่จักรวาลของคุณแม่ยังสาว Mrs. Universe Thailand 2021 ที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Mrs. Universe 2021 ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ มาร่วมงาน Fever Award 2021 ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่วันนี้หมิงได้มายืนอยู่บนเวทีแล้วก็ณที่แห่งนี้ค่ะ ก็ยินดีมากๆที่เห็นทุกคนมาร่วมให้กำลังใจค่ะ กดดันไหมก็ไม่นะคะ แต่ต้องยอมรับว่ามีนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราเป็นความหวังให้คนอื่นเนี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ มีนิดนึงที่เราจะต้องพยายามทำมันให้เต็มที่ค่ะ น่าจะเป็นในเรื่องของ มันจะมีตอนที่เราจะต้องทำการบ้านไปในเรื่องของเหมือนประกวด Mrs. Universe Thailand เนี่ยค่ะ เขาจะมีในเรื่องของ หัวข้อมาให้เราเลยในเรื่องของความรุนแรงเนี้ยค่ะ เราก็ต้องทำการบ้านในเรื่องของหัวข้อว่าเราจะ ไป present ในเรื่องของหัวข้อใด ความรุนแรงทางด้านใดในทางด้านครอบครัวความรุนแรงกับผู้หญิงหรือเด็กเนี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น การบ้านที่ทางทีมจะต้องช่วยกันค่ะกับหมิง
ค่ะก็อยากจะให้ ทุกท่านนะคะได้หันมาสนใจMrs. Universe นะคะนางงามที่สมรสแล้วผ่านการสมรสนะคะก็จะมีประโยชน์ในการส่งเสริมครอบครัวส่งเสริมสตรีทั้งหลายให้เรียกว่า มีความ มั่นคงมากขึ้นนะคะในครอบครัวนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะ สนใจแล้วก็ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจเธอเหล่านั้นด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันที่บรรยากาศสายบุญกับวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ตั้งอยู่ที่ 96 หมู่ 3 ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ 3 กิโลครึ่ง ทั้ง 4 หมู่บ้านคือ 1. บ้านแม่เติน 2. บ้านนาบ้านไร่ 3. บ้านแม่แก่ง และ 4. บ้านใหม่ทุ่งเจริญ ในบริเวณใกล้เคียงไม่มีหมู่บ้าน จุดสนใจของวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ คืออุโบสถที่สร้างด้วยไม้สักทอง ทั้งหลังตั้งบนเนินเขาเล็กๆ มีกุฏิกัลยาโน ซึ่งจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศาสนสถาน ซึ่งภายในจัดรวบรวมแสดงพระพุทธรูป โบราณเก่าแก่ปางต่างๆ ประดิษฐานภายในตู้ และภายนอกอยู่มากมาย อีกทั้งยังมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อาทิ เครื่องถ้วยลายคราม เครื่องแก้วและเบญจรงค์ ปัจจุบันวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวในมิติศาสนาที่งดงาม สงบร่มรื่น สำหรับผู้ที่ชอบบรรยากาศและแบบธรรมชาติ และผู้ที่ประสงค์จะปฏิบัติธรรม นอกจากนี้สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าถึงธรรมะ และสร้างความสงบในใจ ทางวัดมีห้องพักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมด้วยเช่นกัน ทั้งสวดมนต์ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ หรือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับคืนนี้ ดิฉัน อภิญญา อ่วมบุญลือ และทีมรายการลาคุณผู้ชมไปก่อน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ